ทริป Outing ของบริษัท NGI ในปีนั้นควรจะเป็นทริปที่น่าจดจำ แต่ใครจะรู้ว่ามันจะน่าจดจำในแง่ที่เลวร้ายที่สุด Project Apex คือชื่อที่บริษัทตั้งให้ แต่สำหรับผมแล้วมันคือการทรมานหมูที่ถูกกฎหมาย ผมไม่เคยไว้ใจรอยยิ้มจอมปลอมของพี่แอนฝ่ายบุคคล ไม่ชอบสายตาแบบนักล่าของคุณทัศน์หัวหน้าฝ่ายขายคนใหม่ และยอมรับว่าแอบกลัวน้องเมย์เด็กฝึกงานที่ชอบนั่งวาดรูปเงียบๆอยู่คนเดียว ทุกอย่างมันเริ่มต้นหลังจากการโต้เถียงกันระหว่างเอกเพื่อนของผมกับคุณทัศน์เรื่องเป้าหมายยอดขายที่ดูเป็นไปไม่ได้ ในกิจกรรมเดินป่าช่วงบ่าย เอกเดินลังท้ายอยู่คนเดียว และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นเขา เรารู้ว่ามีบางอย่างที่มันผิดปกติเมื่อเขาไม่กลับมาที่จุดนัดพบ เราออกตามหากันจนค่ำแต่สิ่งเดียวที่เราพบคือบัตรพนักงานของเขาที่ตกอยู่บนพื้นหญ้า บัตรนั้นหักครึ่ง และมีรอยกรงเล็บ3รอย ขีดลึกลงไปบนแผ่นพลาสติกร่องรอยที่ดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ หลังจากการหายตัวไปของเอก ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่คุณทัศน์เขามีรอยขีดข่วนลึกที่แขน ซึ่งเขาก็อ้างว่าลื่นล้ม คืนนั้นรอบกองไฟ เขาเล่าเรื่องการล่าสัตว์ในวัยเด็กด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปมันดูโหดเหี้ยมและสนุกสนานเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องเล่า สัญชาตญาณของผมบอกว่าผู้ชายคนนี้อันตราย เขาคือนักล่าในคราบของผู้บริหาร และเอกก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหยื่อในเกมล่ามนุษย์ของเขา ตอนนั้นเราทุกคนมั่นใจว่าเขาคือคนร้าย แต่เราคิดผิด เรากำลังมองสิงโตที่คำรามเสียงดัง จนลืมระวังงูพิษที่ซ่อนอยู่ในพงหญ้า ผมเริ่มสังเกตคนอื่นๆ เรามัวแต่จ้องคุณทัศน์จนลืมไปว่ามีสายตาอีกคู่หนึ่งที่ไม่เคยวางตาจากพวกเราเลย น้องเมย์เด็กฝึกงานคนนั้น มีคนเห็นเธอเดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ห้องของเอกในคืนก่อนเกิดเหตุ ความสงสัยทำให้ผมแอบค้นห้องของเธอตอนที่ทุกคนกำลังชุลมุน และผมก็เจอมีดพกเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ในกระเป๋าเป้ของเธอ เธออาจจะดูบอบบาง แต่เธอมีอาวุธ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ สมุดสเก็ตของเธอข้างในเต็มไปด้วยภาพสัตว์ตาย แต่หน้าสุดท้ายมันคือภาพของอสุรกายรูปร่างคล้ายเสือผสมกับมนุษย์ที่เหมือนกับในตำนานไม่มีผิด คำถามในหัวของผมตอนนั้นคือ เธอวาดภาพสิ่งที่เธอเห็น หรือวาดภาพสิ่งที่เธอเป็นกันแน่ เด็กฝึกงานกับมีดพก มันดูเหมือนในหนังมากเกินไป ความจริงมันอาจซับซ้อนกว่านั้น และคนที่กุมความลับทั้งหมดไว้ก็คือพี่แอนฝ่ายบุคคล ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไอเอกกำลังจะลาออกไปอยู่บริษัทคู่แข่ง และพี่แอนคือคนคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ นั่นอาจเป็นแรงจูงใจที่สมบูรณ์แบบ เครื่องรางตุ๊กตาไม้ที่เธอแจกให้เราก่อนเดินป่า เธอยกเว้นไอเอกไว้คนหนึ่ง มันอาจไม่ใช่ของป้องกันตัว แต่อาจเป็นเครื่องหมายที่ใช้แยกระหว่างเรากับเป้าหมาย คืนนั้น ผมตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องพักของเธอ และผมก็เจอกับบัญชีรายชื่อพนักงานที่จะมา outing ชื่อของเอกถูกกากบาทด้วยปากกาสีแดงทิ้งไว้ และที่ทำให้ผมขนหัวลุกก็คือ ชื่อที่อยู่ถัดลงมาซึ่งถูกวงกลมไว้ด้วยปากกาสีเดียวกัน มันคือชื่อของน้องเมย์เด็กฝึกงานคนนั้น คืนสุดท้ายของทริปเมย์หายตัวไปจริงๆ เราทุกคนขังตัวเองอยู่ในห้องโถงของรีสอร์ทด้วยความกลัว และนั่นคือตอนที่ผมเห็นพี่แอนกำลังมองมาที่ผมด้วยรอยยิ้มเดิมๆ แต่แววตาไม่ใช่ ผมตัดสินใจเผชิญหน้ากับเธอ ถามเรื่องบัญชีรายชื่อ แต่เธอกลับหัวเราะออกมาเบาๆ และตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าบริษัทก็เหมือนระบบนิเวศนะน้อง เราต้องคอยกำจัดตัวที่อ่อนแอและไม่ภักดี เพื่อให้ฝูงแข็งแกร่งขึ้น ตุ๊กตาไม้นั่นไม่ใช่เครื่องราง มันคือเครื่องหมายที่เธอใช้บอกอาณาเขตของเธอ กลิ่นประหลาดที่ผมเคยได้กลิ่น คือกลิ่นของเธอ เธอไม่ใช่ผู้ดูแล เธอคือผู้คัดสรร ทันใดนั้นเองไฟก็ดับพึบลง ผมได้ยินแต่เสียงกรีดร้อง ความโกลาหล และเสียงคำรามที่ต่ำทุ้มอยู่ในลำคอ ผมรอดมาได้ แต่ผมไม่เคยรู้สึกปลอดภัยอีกเลย โดยเฉพาะวันนี้ วันที่ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานในกรุงเทพ และฝ่ายบุคคลก็ส่งพนักงานใหม่มาแนะนำตัวกับผม เธอยิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนกับรอยยิ้มของพี่แอนไม่มีผิด เธอพูดออกมาว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ที่นี่น่าจะต้องการคนแบบดิฉัน